ขอบคุณนะคะ
วันนี้มีปลาทูแห้ง
น้ำพริกปลาทู
กับน้ำพริกปลาย่าง
เอามาให้เยอะเลยอุ้ยของโปรดเลยน้ำพริกปลาทูแห้งเนี่ย <laughs> ได้เดี๋ยวหนูกินอร่อยมากได้เลยอ่ะ
เผ็ดนะ
อันนี้แม่ตำเองเหรอ
ตำเองตำให้เมื่อวานไง
อุ้ย ขอบคุณนะคะ เอามาฝากตลอด แม่ขยับขึ้นมาอีกนิด ขอบคุณค่ะหนูสู้มาตรงหัวแม่เลย นี่ทุกคนเคล็ดลับเวลาลูกค้าเติมโคน เราก็เอาน้ำใส่นิดนึงแล้วเอาปลายผมของลูกค้ามานวด นวดกับน้ำยาที่เติมโคนแล้วก็ประกายสีมันก็จะมาอยู่ตรงปลายด้วย ถ้ามันไม่ชุ่มก็เติมน้ำเข้าไปอีกนิดนึง นวดสัก10 นาที สีที่อยู่ตรงโคนก็จะเลยมาตรงปลายเห็นปะนี่ เราก็นวดให้มันซึมเข้าไปประกายสีผมมันก็จะมาอยู่ด้วยกัน เสร็จแล้วสระออกแล้วก็บำรุงให้ลูกค้าตามปกติได้เลย มืดฝนมันฝนจะตกก็ไม่ตกเมื่อกี้ฟ้าร้องนะตอนแม่มา
ลอง
ครึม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 
ใช่ค่ะ แฟนแม่บอกว่าเอาน้ำพริกไปฝากเขามันไม่น่าเกลียดเลย
<laughs> ไม่น่าเกลียดหรอกหนูของชอบหนูเลย
บอกว่าเขาชอบ
ชอบมากรอบที่แล้วก็อร่อยที่แม่ตำมานะพี่อะ อร่อยมากลุงกินจนแบบแบ่งกับลุงคนละครึ่งอ่ะ บอกว่าแม่เปิ้ลเอามาฝาก แต่แม่ตำน้ำพริกเหมือนคนต่างจังหวัดตำเลยอ่ะ
ชอบอ่ะ
โอ้แต่แบบว่าไม่น่าเชื่อว่าแม่จะตำเอง
ทำเองให้ลูกน้องคั่วพริกให้
<laughs> อร่อยกลิ่นพริกหอมแบบโอ้ย
คั่วเตาถ่านด้วยนะ
ค่ะถึงว่าทำไมหอมจังเลย
มันถ้าเตาแก๊สมันไม่มีกลิ่นอ่ะ
ค่ะ มันไม่ฟินเนาะเวลาตำเนาะ
ใช่
น้ำพริกปลาทูเดี๋ยวเจอเลย คุยกับแตง
ลูกน้องเขาไปแม่กลองเขาเอาปลาทูมาให้ไงตัวเขียวเลยโอ้ก็ให้เยอะมากก็เลยตำน้ำพริกปลาทูแห้ง
อืม อืม ค่ะ ของโปรดเลยค่ะน้ำพริกปลาทูแห้งหนูเนี่ย
เดี๋ยวน้องโอลองชิมที่ผ่านนะ
ได้เลย ทำคลิปลง คุยน้ำพริกก่อน
กินน้ำพริกก็ต้มผักอะไรอย่างนะ
ค่ะผักลวกเนาะอร่อยนะแม่
ใช่ ใส่ผัก
มะระขมๆเนี่ยหนูชอบชอบ
อืม มารักขี้นกอะเหรอ
ค่ะมะระขมอ่ะหนูชอบมากเลย
อืม
ไม่ว่าสดหรือดิบหนูกินได้หมดเลย เอ้ยสดหรือสุก
ดิบก็ขมแย่เลยสิ
ขมๆมันไม่อร่อยนะพอ
อืม
พอเดี๋ยวนี้ชอบผักขม
แสดงว่าเราเริ่มอายุเยอะแล้วไง
<laughs> ยังไม่เยอะ
แม่ชอบฝักไอเนี่ยอะไรนะ ลิ้นฟ้า
อ๋อบักลินฟ้า
อืม
อันนั้นก็ขมปีเหมือนกันนะฮะ
อืมอันนั้นแม่ชอบอ่ะ
ใช่ บักลิ้นฟ้า อะไรกัน เรียบร้อยแล้วจ้าเซ็ตทรงแล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่ ม้วนละม้วนละ <coughs> ม้วนด้วยตัวหนีบนะคะทุกคนเพราะว่า ไดมันช้าสมัยเนี้ยเวลาเราลูกค้าเยอะๆใช้ตัวหนีบม้วนไปเลย มันก็รันคล้ายๆตัวไดเหมือนกัน <coughs> เติมโคนนะคะทุกคน ลูกค้าเติมโคนลูกค้าประจำ มาทำผมแล้วยังเอาน้ำพริกมาให้อีกตั้ง2ถุงเริ่มเลย <laughs> เดี๋ยวจะกินให้ฉ่ำๆเลยเดี๋ยวจะทำรีวิวก่อนน้ำพริกแม่ กินแบบให้สะใจไปเลย
เดี๋ยวได้ลุงไม่อยู่เนาะ
<laughs> ลุงไปงานแต่งกลับมาพรุ่งนี้นู่นนะคะโอ้เตรียมชุด3วัน ไปงานแต่งญาติเฉยๆนะบอกว่าเหมือนแต่งเองเลยลุงหนูว่าตกลงลุงแต่งเองหรือว่าไปงานแต่งญาติเนี่ย
ลุงอะเหรอ
หลานเขาไงหลานพี่ชายลูกพี่ชาย
อ๋อ
แต่งงาน เมื่อวานเครียด แหวนเพชรเอยอะไรเอยหนูว่าเอาของหนูไปใส่ก่อนไหมนิ้วแต่นิ้วไม่เท่ากัน <laughs> อยากใส่แหวนเพชร
ลุงหาแหวนเพชรด้วยเหรอ
ใช่ค่ะอยากใส่แหวนเพชร บอกเอาเป็นเครื่องประดับไปก่อน <laughs> ลุงแต่ลุงน่ารัก
อยากกินอะไรก็ทำให้กิน
ใช่ อยากกินอะไรก็ทำให้กินหมดถ้าทำเป็นนะคะทำเป็น
เห็นผัดมาม่าโอ้โหล้นจานขนาดนั้น
โอ้โหเป็นกะละมังเลย <laughs> เลี้ยงหนูแบบกะละมังเลยนะไม่ได้เลี้ยงธรรมดานะ ล่าสุดนี้หนูอยากกินต้มอึ่ง
เออเออเออ
แล้วมีแฟนมีคนติดตามในเพจอะค่ะเขาเป็นคนติดตาม
แล้วลงแล้วยังต้มอึ่งแม่ไม่เห็นเลยอะ
เขาจะส่งอึ่งมาให้เป็นๆนะคะแม่กิโลนึงมันหลายร้อยเนาะแล้วลุงเขาไม่กล้าทำหนูก็เลยไม่มีใครทำให้กินไงหนูก็ต้มไม่เป็นต้มอึ่งอะ
อ๋อ อ่าอ่าอา อ๋อ อืม
อยากกินต้มอึ่งแต่ว่า ลุงต้มอึ่งให้หน่อยลุงบอกว่าโอ๊ยฉันไม่ทำนะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลุงบอก
ไม่มันน่ากลัวน้องโอมันต้มขามันชี้โดชี้เดอ่ะ
<laughs> แต่หนูชอบกินไข่มันค่ะแม่มันดี
อ๋อเหรอ
<laughs> แล้วลุงก็บอกว่าฉันไม่เอานะฉันไม่กล้าทำ <laughs> ลูกค้าก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะส่งทั้งอึ่งแล้วก็ใบมะขามอะไรมาให้หมดเลยแต่ไม่มีใคร
อืม
<laughs> แต่หนูกินได้แต่หนูทำไม่เป็นไงแม่
ใครจะไปฆ่าเรามันเป็นๆอ่ะ
<laughs> ลุงก็บอกว่าฉันกลัวฉันไม่ทำ นี่ทุกคนสีสวยไหม เนี่ยนี่เป็นโทนกบผมขาวนะ นี่แต่ผมแม่เส้นเล็กจะทำสว่างมากกว่านี้ไม่ได้ถ้าทำสว่างมากกว่านี้มันจะดูผมบาง เนี่ยแบบละมุนละมุนหม่นๆอันนี้งานเติมโคนนะทุกคนแต่เหมือนทำทั้งหัวเลย สวยแบบงดงาม สวยเหมือนช่างไหมคะช่างก็สวย
วันนี้ช่างใส่ชุดสวยด้วย
คือสีม่วง เดี๋ยวเสร็จแม่ก็จะไปหากินขนมนู่นนี่นั่นละ อยากกิน ทุเรียน
ซูมหน้าช่างด้วยนะคะหน้าฉ่ำมาก
เค้ก <laughs> แม่ทักว่าหน้าดีขึ้นทำอะไรมากินคอลลาเจนค่ะช่วงนี้ กินผู้ชายแล้วท้องเสียก็เลยหันมากินคอลลาเจน
มาร้านนี้มีความสุขมาก
<laughs> มาร้านนี้มีแต่เสียงหัวเราะช่างทำผมหรือว่าอันนี้ก็ไม่รู้ขายขำก็ไม่รู้ทุกวันนี้ ทุกคนมีคนถามว่าหนีบเนี่ยราคาเท่าไหร่ มันเกือบ20,000แล้วไหมเนาะตัวเนี้ยเกือบ20,000หนูซื้อมา
ปีละ20,000
ตีไปเลย20,000พร้อมที่วางด้วยแท่นวางอีก มันเป็นไร้สายนะคะ ของ Dyson ยี่ห้อ Dyson ทุกคนมีคนคอมเมนต์มาเยอะมากแต่หนูก็ไม่ค่อยได้ไปตอบว่ายี่ห้ออะไร ใครได้ดูคลิปนี้ก็ตามไปได้เลย เนี่ยมันจะเตือนตลอดถ้าแบตมันน้อยมันจะเตือนตืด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  นี่ความร้อนถึง210เนี่ย3นี่บวกตรงนี้ปิดตรงนี้ก็ได้เอาขึ้นเครื่องบินก็ได้ตั้งโหมดเครื่องบินก็ได้ตรงไหนวะ เนี่ยมันจะตั้งโหมดเครื่องบินได้ตรงนี้พับขึ้นมา สวยไหมทุกคน
น้องโอมม้วนนะแม่อยู่ได้3 วันเลยนะ
ใช่ไหมคะอยู่ได้3วันเลยใช่ไหมแม่แต่ตัวหนีบมันม้วนแล้วมันอยู่นานแล้วไหมเนาะแล้วผมไม่เสียนะตัวหนีบตัวเนี้ย
ใช่ นาน ไม่เสีย
ดีมากหนูก็ชอบเวลาม้วนให้ลูกค้าลูกค้ามาผมลื่นดีผมไม่ค่อยแห้งเงี้ย ถ้าใครที่ชอบม้วนผมบ่อยๆอ่ะตัวเนี้ยดีไม่ทำลายเส้นผมด้วย ไดเดยดีหมด คุณแม่ให้ทิปอีก500 บาทนะคะทุกคนขาเนี่ยได้ค่าไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวลูกสาวแล้วคนถ่ายคลิปให้แม่ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณแม่เปิ้ลน่ารักมากมาทีไรให้ตลอดทั้งทิปทั้งของกินน้ำพริกอีก
ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก
แม่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวลูกสาว
คนไหมน่ะ
น้ำพริกแม่เปิ้ลตำแม่ตำเองใช่ไหม
ทำเองค่ะ
ทุกคนดูสิลูกค้าน่ารักแค่ไหนตำน้ำพริกมาให้อีกงงไปหมด กินได้เป็นเดือนเลยนะแม่ <laughs> แม่ขอบคุณนะคะอันนี้น้ำพริกปลาทูแห้งใช่ไหม
ใช่
แม่บอกว่าย่างพริกแบบเตาถ่านเลยแบบโบราณเลยตำเองแม่เปิ้ลเป็นคนทำเอง นี่แหละทุกคนบุญมาก โอเด็กเป็นคนมีบุญมากชีวิตไม่เคยขาดของกินเลย
เราต้องสมพงษ์กันนะ
<laughs> แม่บอกว่าน้ำพริกเผ็ดมากใช่ไหม นี่ลูกซูมมาใกล้ๆนี่หน้าตาเป็นแบบนี้แม่เขาตำมือนะทุกคนตำเองเลยนะ
อันนี้แหลกมากก็ไม่อร่อยอ่ะ
เนาะน้ำพริกปลาทูมันต้องประมาณนี้เนาะ
ยังไงผ่านไหม
รสชาติที่หนูชอบเลยแม่ คลุกกับข้าวสวยร้อนๆแล้วก็ไข่ต้มแล้วก็ เขาเรียกนะแตง แล้วอะไรอีกอะมะระ
มาละ
แม่อร่อย
กระเจี๊ยบอร่อยไหม
อร่อย ดูสีก่อน
ให้น้องลองชิมซิทานเผ็ดได้ไหมครับ
อืม ได้ครับ
ลอง
ชิม เนาะ คือรสชาติที่แบบ
เออรสนะ
แม่เหมือนร้าน
กิน
เลิศไหม
เขาขายเลยอะ
อืม
เดี๋ยวจะกินกับลูกสาวนี่แหละ
หอมไหม หอมพริกไหม
หอมเตาถ่านหอมย่างถ่าน
อืม
ปกติทำทานบ่อยไหมครับหรือว่า
ถ้ากลับมาก็จะทำ
แม่เปิ้ลเขาไปอยู่
อืม
อยู่กับลูก
อังกฤษ
โอ
อยู่ลูกแม่เขามีบ้านอยู่ที่อังกฤษ
้
แต่มันก็เผ็ดมากนะ
อร่อยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อันนั้นอ่ะ
ถ้าไปที่อังกฤษนี่วัตถุดิบมีไหมครับถ้าเราอยากจะทำน้ำพริกอะไร
มีแต่แพง
แต่แพงแต่แม่เขาจะเอาจากเมืองไทยไป
อืม
แต่ซื้อจากนี้ไป
กะเพราแม่ก็ต้องล้างใช่ไหมล้างแล้วก็บีบใช่ไหม
กะเพรากะเพรานี่จะลวกลวกแล้วก็บีบ
อืม
แม่เปิ้ลเขามีลูกอยู่นู่น
แล้วก็ปั้นเป็นก้อน
ครับ
ลูกชายเรียนอยู่ที่อังกฤษ
ๆปั้นเป็นก้อนๆไป
แต่ยังไม่มีลูกสะใภ้นะนี่แหละลูกสะใภ้
อร่อยอ่ะ
หาลูกสะใภ้อยู่
ฉีดยาแม่ นี่แหละลูกสะใภ้โอเด็ตนี่แหละไปฉีดยาแม่ก่อนเข้าทางแม่นี่แหละเนาะแต่น้องยังเด็กอยู่16 17 เดี๋ยวพรากผู้เยาว์นะ
<laughs> โอ้แม่
อันนี้พริกมันจะเข้มไปจะออกขมหอมนิดนึงนะ
แต่หนูก็แต่รอบที่แล้วที่แม่ตำมาอีกรอบนึงอะแป๊บเดียวหมดเลยนะแย่งกันกินโอ้โหเหมือน
ใช่ไหม
ลุมกันเลยอะ
เผ็ดไหมเผ็ดใช่ไหม
แซ่บอ่ะ ผมชอบทาน
แต่หนูชอบไม่เผ็ดมากหนูชอบ
ผมก็ชอบแบบเนี้ย
รสชาติเนี้ยเอาแตง
เนี่ย น้องโอทานกับแหนมนะเมื่อวานแม่ทานแหนมด้วย
ใช่ไหม
อร่อยมากอะแหนมย่างแหนมย่างห่อใบตองเมื่อวานเนี้ย
เนาะ
อ๋อ กินส้มกินส้มใช่ไหมอ่ะ
อ่าอ่าอ่านั่นน่ะ
นี่สีอันนี้น้ำพริกปลาร้าทุกคน
อื้อหือ
ดูสีดิ โอ้ย เอาหนึ่งคำชิมดิ
ยังไง
อือหือ เลิศ
อื้อหือถึงใจมาก
อร่อยไหมอ่ะ
อยากกินอยากได้ข้าวสวยเลยอ่ะไม่ไปแล้วไหมก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
เลยอะแม่
ต้องซื้อสั่งไข่ต้ม
เนี่ย ข้าวสวยร้อนนะแม่เนาะไข่ต้มไข่เจียวแม่ขอบคุณมากค่ะ
แม่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ
เมื่อวานแม่
อร่อยอ่ะ
ห่อจิ้นส้มห่อใบตองนะแล้วก็ย่างเตาถ่าน แล้วก็หมูยอแล้วก็ไข่ต้ม
เดี๋ยวแบ่งไปให้แม่กินด้วยแบ่งให้แม่หนูกินด้วย
ได้แม่ ขอบคุณค่ะ
ตักไปเดี๋ยวแม่แบ่งให้
แบ่งไปเดี๋ยวหมดเดี๋ยวแม่ตำใหม่
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ดีมาก
น้องก็อยู่แถว
นี่แม่
แม่
รังสิตนะ
ทานได้เหรอเผ็ด
ได้ครับแม่ชอบทานอะไรแบบนี้อยู่แล้วครับ
อืม
ให้น้องแบ่งไปให้ครอบครัวน้องด้วย อร่อย บ้านหนูไม่เคยขาดของกินนะทุกคนตู้เย็นทุเรียนยังอยู่น้ำพริกอีกชีวิต
ทีนั้นแม่จะซื้อทุเรียนเอ้าได้มาเป็นเข่งแล้วตำน้ำพริกดีกว่า
ได้มา2-3 คนแล้วค่ะแม่แบบ
เออแม่น่ารักมาก
เยอะมากแม่เปิ้ลน่ารักมาทุกครั้งเดี๋ยวก็มะม่วงเดี๋ยวก็นู่นก็นี่เต็มไปหมด
อืม จริง
มะม่วงเบาไม่ออกไง
ให้ทิปอีก500นะเนี่ยดู
โอ้โห
ถ้ามะม่วงเบาออกแม่ก็จะเก็บมาให้
สิ กิน
ถูกใจใช่ไหม
ถูกใจมากแม่แค่นี้หนูก็ฟินละน้ำพริกนี่คือที่สุดแล้วเนาะ
จริงแม่
โอเค
เอาแตงนะ